สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำป่นปลาทูนะครับ ส่วนผสมนะครับ วัตถุดิบเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ มาเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็นำพริกนะครับ นี่เลยพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็พริกจินดา กระเทียมหัวหอมนะครับ เราจะมาคั่วนะครับ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับทุกคน เสร็จแล้วพอน้ำพอเริ่มแห้งแล้ว เราก็จะมาคั่วต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มาคั่วกันเลย เนี่ยแป๊บเดียวได้แล้วนะครับ ตักขึ้นมาเลยนะครับ รวดเร็วทันใจไหม กระทะดำ <laughs> มา เราก็มาทอดปลาทูต่อนะครับทุกคน เราใช้แค่สองตัวนะ ส่วนอีกสองตัวเดี๋ยวเอาไว้กินนะครับ มาแล้วเราก็กลับปลานะครับ นี่เลยแป๊บเดียวรวดเร็วทันใจ ปลาเราก็สุกแล้วเราก็เอาปลาขึ้นมาเลยนะครับสองตัว อ่า พอเราเอาปลามาแล้วนะครับ เราก็จะมา เอ่อ เอาก้างเขาออกนะครับผม นี่เลย เราก็เลาะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ อืม พอเอาออกมาก้างตรงกลางแล้วก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ ก้างเล็กๆ จะได้กินสบายๆนะครับทุกคน เอาออกไปเลย อ่ะ ตัวที่สองมาแล้ว รวดเร็วไหมครับทุกคน เราก็ได้มาแล้ว เตรียมไว้เลย ต่อไปเราก็จะมาโขลกกันต่อเลยนะครับทุกคน ใส่พริกลงไป เกลือนิดหน่อย โขลกก่อนสักนิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยกระเทียมหอมแดงนะครับ ที่เราคั่วไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกนะครับ โขลกไปเรื่อยๆเลยทุกคน ได้แล้วเห็นไหม ตามด้วยอะไร ปลาทูนะครับ ปลาทูที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย สองตัว มาใส่แล้วเราก็โขลกไปเลยนะครับ ให้เขาเข้ากันนะครับทุกคน อืม เราได้แล้ว ใส่เกลืออีกนิดนึง ผงนัวหน่อยนึง ใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ สองช้อนนะครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะ แต่ระวังเค็ม แล้วเราก็คลุกนะครับ ตามมาด้วยมะนาวนะครับ ใช้หนึ่งลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวพอตำเสร็จแล้ว โอ๊ตอาจจะเพิ่มอีกนิดนึง เพราะโอ๊ตเป็นคนกินเปรี้ยวเนาะ โรยด้วยต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีนะครับทุกคน ชิมหน่อย ถ้าได้แล้วเราก็ใส่น้ำนะครับ น้ำต้มของเรานะครับ ใส่ลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไปนะครับ จัดผักใส่จานนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะครับทุกคน นี่ตักใส่ถ้วยแล้วน่ากินไหมทุกคน มา มาจิ้มกินกันนะครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมและติดตามโอ๊ตมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ